ทีนี้มาดูทองคำกันหน่อยดีกว่าค่ะทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เริ่มที่จะเห็นสัญญาณกลับขึ้นมานะคะคือก็เป็นสัปดาห์ที่ผันผวนหนักเหมือนกันก่อนหน้านี้ลงแรงเมื่อคืนที่ผ่านมา rebound ขึ้นมาได้จะไปอย่างไรต่อนะคะทองคำหยุดลงแล้วหรือเปล่ากลยุทธ์นักวิเคราะห์จะแนะนำยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ได้รวบรวมมาพูดคุยกันแน่นอนแต่ก่อนอื่นไปดูราคาเช้านี้จากสมาคมค้าทองคำบ้านเรากันก่อนค่ะทองคำแท่ง 96.5 ขายออก 30,900 รับซื้อ 30,800 บาทนะคะทองรูปพรรณขายออก 31,400 บาทรับซื้อ 30,244 บาท 20 สตางค์ค่ะ เป็นประจำทุกวันพุธนะคะคุยกันกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures จำกัดอยู่ในสายแล้วคุณวรุตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรวครับ
เมื่อคืนที่ rebound ขึ้นมาได้นี่แปลว่าสัญญาณบอกอะไรกับเราคะหยุดลงแล้วหรือยังหรือว่ายังคงมีความเสี่ยงที่จะ rebound เพื่อลงต่อปัจจัยพื้นฐานมีอะไรที่ต้องดูประกอบบ้างคุณวรุตเล่าให้นักลงทุนฟังหน่อยค่ะ
ครับเหตุผลที่ราคาทองคำ rebound ขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการฟื้นตัวขึ้นช่วงสั้นตามราคาน้ำมันดิบตลาดโลกครับที่มีการปรับบวกขึ้นมาประมาณ 3.2% นะครับพอเราไปมองในฝั่งน้ำมันครับต้องบอกว่าน้ำมันขยับขึ้นมาหลังจากรัสเซียประกาศระงับการส่งก๊าซให้โปแลนด์กับบัลแกเรียนะครับตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนก็คือวันนี้เลยนะครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกเนี่ยเริ่ม rebound แล้วฟื้นตัวขึ้นขณะที่การลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นตลาดหุ้นวอลล์สตรีทของสหรัฐก็ทิ้งตัวลงแรงจากความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ว่าจีนเองเนี่ยอาจจะมีการล็อกดาวน์ในส่วนของเมืองต่างๆเพิ่มขึ้น
ค่ะ
หลังจากมีการทยอยตรวจในส่วนของเชื้อโควิดปรับตัวมากขึ้นนะครับรวมทั้งประเด็นความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่รัสเซียออกมาแสดงท่าทีแข็งกร้าวว่าอาจจะใช้อาวุธหนักในส่วนของอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็อาจจะมีสถานการณ์ความตึงเครียดขยายวงกว้างไปเป็นสงครามโลกครั้งที่3ได้ถ้าหากสหรัฐและชาติพันธมิตรยังคงมีการส่งออกในส่วนของโทษครับมีลักษณะของการให้การสนับสนุน
ค่ะ
ทางด้านอาวุธแล้วก็เงินทุนให้กับยูเครนนะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่บวกทั้งน้ำมันดิบแล้วก็บวกทั้งราคาทองคำขึ้นมาครับแต่ทองคำยังคงถูกกดดันจากการที่ดอลลาร์สหรัฐยังที่ทางแข็งค่าขึ้นนะครับดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆเนี่ยมีการทะยานขึ้นเหนือระดับ 102.353 ต่อดอลลาร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบกว่า 2 ปีดอลลาร์แข็งค่าก็ยังเป็นปัจจัยกดดันการขยับขึ้นของตัวทองคำแล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งนักลงทุนยังวิตกกังวลครับว่าถ้าเฟดแสดงท่าทีสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการปรับลดงบดุลหรือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับ
ค่ะ
50 เบสิสพอยต์มากกว่า 1 ครั้ง ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
มองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะหนุนให้ดอลลาร์แข็งค่าได้ต่อแล้วก็อาจจะกดดันในส่วนของตัวราคาทองคำเพิ่มเติมครับ
ค่ะทีนี้เท่าที่ฟังคุณวรุตมานั่นคือเหตุผลที่อธิบายว่าเมื่อคืนทำไมทองคำถึง rebound ขึ้นมาณตอนนี้กลับกลายเป็นว่าลงมาอีกแล้วและดูเหมือนว่ากำลังอยู่ในจุดที่สำคัญด้วยเหมือนกันหรือเปล่าคะคุณวรุตในเชิงของเทคนิค
ใช่ครับเรายังมองนะครับว่าตัวราคาทองคำเนี่ยถ้าดูจากรอบที่ผ่านมานะครับราคาขึ้นไป 2,069 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาที่บริเวณ 1,890 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เมื่อต้นสัปดาห์นี้ราคาลงมาทดสอบระดับดังกล่าวครั้งหนึ่งครับบริเวณ 1,891 แล้วก็ rebound แล้วก็เด้งขึ้นแต่การปรับตัวขึ้นเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดเลยครับคุณแพรว
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเรายังมองนะครับว่าถ้าการฟื้นตัวหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำยังเป็นไปอย่างจำกัดพูดง่ายๆว่าไม่ผ่านแนวต้านทางเทคนิคใน
อืม
1,915 1,932 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราก็ยังมองว่าทองคำยังมีโอกาสซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงนะครับแล้วก็ถ้าหลุด ทำโลใหม่ต่ำกว่า 1,890 1,891 ที่เขาเคยลงมาชนแล้วเด้งขึ้นนะครับเรามองว่าอาจจะเห็นการอ่อนตัวลงต่อของทองคำไปหารับถัดไปครับบริเวณ 1,873 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์หรือคำแนะนำสำหรับนักลงทุนหรือคนที่เก็งกำไรในทองคำช่วงนี้ทาง YLG แนะนำยังไงคะ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้เลยนะครับก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเรายังมองว่าทองคำอาจจะมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางซึมตัวลงครับกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำเป็นลักษณะของการแบ่งทองคำออกขายก่อนแล้วกลับมาถือเงินสดนะครับหรือว่าจะเข้าไป
ค่ะ
short ในตัว GOM22 ในตลาด TFEX ก็ได้นะครับก็ให้แนวต้านเป็น Gold Spot เนี่ย 1,915 1,932 สถานะขายหรือสถานะ short ให้ stop loss ถ้า Gold Spot ยืนเหนือ 1932 ได้นะครับเมื่อราคาทองคำอ่อนตัวลงมาให้ทำการเข้าซื้อคืนหรือเป็นลักษณะของการเสี่ยงซื้อเล่นสั้นหวังจังหวะ ราคาเด้งขึ้นหรือ rebound ขึ้นนะครับก็จะมีแนวรับบริเวณ 1,891 ถึง 1,873 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับโดยช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้นะครับเรายังแนะนำว่าอาจจับตาดูการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ในวันพฤหัสบดีครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินหรือแสดงท่าทีต่อนโยบายการเงินอย่างไรหลังจากเฟดเองเนี่ยมีทิศทางหรือมีโมเมนตัมเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอย่างเช่นการประมาณการครั้งแรกของ GDP ครั้งที่ 1 รวมทั้งดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคลหรือ Core PCE ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะครับก็จะส่งผลต่อการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังมองนะครับว่าดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าจะหยุดขึ้นก็ต่อเมื่อบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเริ่ม มีการกลับมาใช้นโยบายการเงินแบบคุมเข้มนะครับพอืเฟด
อ ม
คุมเข้มนโยบายการเงินแบงก์ต่างๆอย่างเช่นธนาคารกลางยุโรปธนาคารกลางอังกฤษหรือธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเริ่มกลับมาคุมเข้มก็จะเกิดสมดุลทางการเงินดอลลาร์ก็จะหยุดแข็งเรามองว่าทองคำก็จะมีจังหวะ
ค่ะ
rebound ขึ้นในช่วงนั้นได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ
โอเคค่ะคุณวรุตวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราในรายการรวมไปถึงที่ให้คำแนะนำด้วยขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ